ขอแนะนำร้านเติมเกมคุณภาพ Index Game Center ด้วยนะคะ เพจจริงมีติ๊กถูกปลอดภัยแน่นอน1,000,000%เติมเกม LoL Wild Rift ได้ในราคาถูกสุดเลยทั้งในรูปแบบ UID และ ID Pass รวมถึงเกมอื่นในเครือ Riot Games และเกมยอดฮิตต่างๆก็มีให้เลือกสรรมากมาย เติมถูกกว่าเติมเองแถมได้ coin คืนไว้เป็นส่วนลดในการเติมเกมครั้งถัดไปได้ด้วยนะทั้งนี้ก็ยังมีโปรโมชั่นผ่านเว็บไซต์และแฟนเพจ Facebook เรื่อยๆเลย รวมถึงเติมตลอดเวลาได้ผ่าน www.indexgame.in.th มีทีมงานพร้อมดูแล 24 ชั่วโมงเลยค่ะให้บริการมามากกว่า 10 ปี แถมจดทะเบียนเชิงพาณิชย์ถูกต้องตามกฎหมาย เติมได้ถูก สะดวกรวดเร็วและปลอดภัย เพราะความสุขของลูกค้า Index พร้อมเปย์ค่ะ แล้วก็พิเศษสำหรับคนที่เป็นสมาชิกของเว็บไซต์ indexgame.in.th นะคะ คุณจะมีโค้ดพิเศษจากช่อง HeimerGinger ก็คือ indexllyrift10 เพื่อให้รับส่วนลดไปเลย 10 บาทในทุกแพ็คนะคะ ถ้าหากว่าคุณมาจากช่อง HeimerGinger ก็อย่าลืมใช้ด้วยนะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้คุณก็อยู่กับ HeimerGinger อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่นสกิน Super Galaxy Gnar รวมถึงเป็นการเล่นน้องนาตาแรกของเราด้วย มันก็จะเป็นตาที่สดๆหน่อย เพราะเราไม่เคยเล่นน้องใน PC มาก่อน รวมถึงก็เป็น Wild Rift ตาแรกที่เราก็ไม่เคยไปเล่น Tutorial หรือว่าไปศึกษา หา combo น้องมาก่อนนะคะ ขออภัยด้วยที่มันอาจจะวุ่นๆหน่อย แต่ก็ถือว่าเป็นการเล่นให้ทุกคนได้ดูกันไปเลยว่าตาแรกของการเล่นแชมเปี้ยนตัวหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรกันบ้าง จริงๆน้องนาเป็นตัวที่เล่นยากตัวหนึ่งเลยนะ ยังไงก็ไปรับชมกันได้เลยค่ะว่านาตาแรกของเราจะเป็นอย่างไร อุ๊ยโมเดลน้องในนี้คือน่ารักมากด้วยความที่นางเป็นเผ่าโยโดเนาะก็เลยแบบดุกดิกๆหน่อย <laughs> เอ็นดูอ่ะ วิ่งดุกดิกมากเลย skin นี้ก็เราไม่เคยเล่น skin ปกติของนางมาก่อน อุ๊ย FC ครับ ขอบคุณค่ะ ไม่เคยเล่น skin ปกติของนางมาก่อนเลยไม่รู้ว่ามันแตกต่างกันยังไงนะคะ อาจจะตอบไม่ได้มากแต่ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่จะซื้อ skin Super Galaxy น้องนานะ อุ๊ยน่ารักอ่ะ หน้าหวานๆจิ้งจอกเลย ก็ inspire มาจากเป็นจิ้งจอกเลยเนาะ ตอนนี้ฝั่งเขาก็เป็นน้องนาเหมือนกันนะคะ นี่ปลาบูมแมลง อุ๊ยอุ๊ยหมุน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 ตีหน่อยตีหน่อย อุ๊ยเขารุ่นแก๊ปหรอ เรารุ่นฟิฟเวิร์ก็ดี ไม่รู้ว่ารุ่นไหนดีกว่ากันยังก็ต้อง ลองไปก่อนนะคะ เมื่อกี้ลิ้นพันกันหมดแต่ดูว่าแบบเขาจะโดนหรือใครจะโดนก่อน เขา skill 2ก่อนแล้วอะว้ายว้ายว้ายโอ้ยคือ skill 1อะโอ้ยแรงมาก oh my god skill 2แรงมาก อ้าวฉันอัพผิด แวบโดดเฉย คือมันต้องรับบูมเมอแรงให้โดนใช่ไหม ถ้าปาออกไปอะแล้วแบบถ้ารับบูมเมอแรงไม่โดนก็เหมือนจะอะไรสักอย่างนะ เราจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่ แล้วแบบเอาง่ายๆก็คือมันรับบูมเมอแรงให้มันก็ดีกว่าไม่รับบูมเมอแรงนะคะ ตอนนี้ก็เหมือนจะ trade กับเขาไปเรื่อยๆก่อนก็จะยังไม่ค่อยมีอะไรมาก แต่ว่าดูทรงเขาดูเล่นเซียนกว่าเรานะ รับถูกตลอดเลย ลาด creep ก็ไม่ค่อยพลาด เอ้ย คือแบบแผ่นนี้มีแต่ตัว top lane อ่ะ อุ๊ย เกียรติเต็ม เกียรติเต็มแล้วแปลงร่างใช่ปะถ้าเราจำไม่ผิด เหมือนถ้าเกียรติเต็มเราจะแปลงร่างนะ ให้ skill ถัดไปแล้วมันแปลงร่างใช่ไหมมันจะแปลงร่างเอง แล้วมันแปลงร่างเองเลยเนาะพอถึงจุดจุดหนึ่ง เลิศอะ ตัวใหญ่เหมือนชิวาน่าเลย ถ้าเดินก็เหมือนชิวาน่าแต่อาจจะแบบมีความไม่ค่อยพริ้วเหมือนชิวาน่าเท่าไหร่นะคะ เฮ้ยสวยอะดูเป็นสัตว์ประหลาดแบบใส่เครื่องเกราะดี เฮ้ยเกรดอยู่แค่นี้เองโอ๊ย อย่าทำฉัน โอเคเอโคมาช่วยแล้ว ช่วยหน่อยค่ะ อุ้ย บอกว่าไม่โดนอีก ต้องทำยังไงต่อเนี่ย อุ้ยอุ้ย ระบงอะไรไม่โดนอีกแล้ว อย่าเพิ่งเข้าสุดนะ เอโคยังไม่มี ulti ว้าย โอ้ยเสียดายอะถ้าเมื่อกี้เราอีกไนน่าจะได้แล้วนะคะ ขอโทษด้วยนะเอโค แต่เราน่าจะกดดันเขาได้อยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าเขาเสียเกตไปแล้วกับเลือดเลยนิดเดียว หวังว่าเราจะกดดันเขาจนเขาตายแล้วนะคะ เขาก็มี ulti แล้วแต่แบบ เลือดเขาน้อยอะอยากโดดเข้าไปจังอุ้ย โดดหนีด้วย มันดูเป็นตัวที่จับตัวยากเหมือนกันเนี่ย แล้วก็เล่นยากด้วย แล้วคือมาเล่นตัวยากให้คุณผู้ชมได้ดูในตาแรก มันก็จะแบบอาจจะอุจจาตานิดหน่อยนะคะ ต้องขอโทษคนที่เป็นเมนน้องนาด้วย จะมาตีป้อมฉันเหรอ อย่านะ อย่านะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บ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  แมลงจากอะไรเนี่ย รูนแก๊ปหรอ หรือ skill 2นางไว้ โอ๊ย เจ็บอะ เขาดูเล่นเซียนจังเลยอะแล้วก็แบบ ยังจับ skill มันไม่ได้เลย ว้าย โอ้โห พอตัวใหญ่แล้วมีตันก็หรอ น่าเกลียดเกิน โอ๊ยโอ๊ย นี่ตัวใหญ่บ้าง อ้าว ulti ไม่โดน ไหนไหนไหน โอ้โห <laughs> combo มั่วมาก มาไหมฉันฆ่าไซดีไหมฉันฆ่าไซดี ตายตายตาย ตัน เออ ฆ่า โอ๊ย ไม่ตาย เลือดเหลือนิดเดียวแค่นั้นไม่ตายอะนะ แต่เราก็เทจน ตัวเองเหลือเลือดนิดเดียวเหมือนกันนั่นแหละ เอาใหม่นะคะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เรายังมีโอกาสทำใหม่ได้ เดี๋ยวไปช่วยนะ เอโคเคลียร์ wave แป๊บ โอเค ไม่ต้องเคลียร์ละ ไปช่วยเลยดีกว่า มาค่ะ มาช่วยแล้ว นี่กด skill 3 ปุ๊บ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  โอเค เอโค เอโค ulti สวยมาก เอโค อย่าเพิ่งตาย อย่า โอ้ โดดมั่วมาก อาคารสู้เขา อาคารสู้เขา เออ สวย ไม่สักคิวเลย <laughs> รู้สึกผิดกับเอโคมากที่เราไปช่วยเขาช้า ขอโทษด้วยนะคะ เอโค เดี๋ยวเราจะตีป้อมเอาเงินคืนให้ ปูว่า เฮ้ย แต่ร่างใหญ่มันแบบ skill สวยเหมือนกันนะเนี่ย หมายถึงว่าไอตัวที่แบบเป็น skin นี้แล้วก็เป็น skill ของ นานะ พอมันเปลี่ยนร่างแบบนี้ได้รู้สึกแบบไม่ค่อยชินเลยค่ะ ปกติเล่นตัวละครที่มีแต่ร่างเดียวไง ไม่ต้องแบบเล่นอะไรซับซ้อนแบบนี้ พอเล่นตัวที่ mechanic ซับซ้อนแบบนี้แล้วแบบ คนที่ reflex คนแก่เราจะไปสู้อะไรไหว เดี๋ยวขอกลับก่อนแล้วกันนะคะ ป้อมช่วงแรกมันถึกอะมันนี่ยากมากเลย มันตีให้แตกยากมากเลย โดดหนีกัน คือตอนนี้เรามั่นใจว่า เรา1-1เขาไม่ได้แล้ว เพราะว่าเขาเอาของมาเยอะก่อนกว่าเราแล้ว ทีนี้เราก็ไม่รู้จังหวะ trade แล้ว แต่เห็นว่าน้องนามันแบบ มันเป็นตัวคล้ายๆไปเรื่อยป่ะคล้ายๆ AD ตีไกลต้นเกม เอ้ย เกรดเขาเต็มละ สู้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 อ่ะโบกขึ้นโบกขึ้น โอ๊ยโอ๊ย ตีไวมาก ไอโคเรากำลังช่วย โอ๊ยมันหนีโคตรไว ว้าย ไอโค โอเค รอดตายอยู่ แต่แบบ รู้สึกเราทำอะไรให้เขาไม่ได้เลยอะ ขอโทษนะ I'm so sorry เราเป็นน้องนาตาแรก เราไม่ช่วยอะไรเขาไม่ได้หรอก โอ๊ย เมื่อกี้อันติม่วย มันต้องอันติตอนไหนอะ ผู้รู้ช่วยตอบที โอ๊ย แรงจังเลยอะ ทำไมเราเล่นเองเราไม่แรงแบบเขาบ้าง ขนาดเราเวลเยอะกว่าเขานะ แต่เรารู้สึกว่าเขายังแรงกว่าเราเลย แต่ว่าเขามีของเยอะกว่าด้วยละมั้ง เดี๋ยวถ้าได้ไปออกไตฟอร์สก็น่าจะดี เดี๋ยวเคลียร์ wave กองนี้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวกลับไปเอาของกันนะคะ โอเค คือแปลงร่างได้แล้วทำอะไรได้บ้างยัง อุ้ย อ๋อ ulti มันเอาไว้ใช้ผลักนี่เอง เอาไว้ใช้ระเบิดไฟแต่เราไม่ไหวแล้วเนี่ย เราไม่ไหว ที่รักเราไม่ไหว อย่าทำร้ายกันเลย เฮ้ยแต่มันถึกมากเลยอะร่างแปลงมันอะ คือขนาดเมื่อกี้โดนลุมทุกอย่างแล้วแบบเรายังไม่ตายเลยขนาดเราไม่ค่อยมีของมาเท่าไหร่อุ้ย เราโดนหนึ่งทีเราตายแล้วเนี่ย แต่ขอฟาร์ม creep ไปก่อนนะคะ <laughs> โอ้เขาดึงใครไปอะเมื่อกี้ใครมาช่วยเราอาบังเหรอ สู้เขา อาบังตุย ขอหน่อยขอสักตัวขอสักตัว โอเค เคลินได้ไปนะคะ ตั้งแต่เล่นมายังไม่ได้ skill เลยอะเกือบจะได้แต่ก็ยังไม่ได้อะ อุ้ยท่าวับน่ารักมาก ท่าวิ่งก็น่ารัก เป็นตัวที่เราแบบ คือเราชอบตัวที่มันเล็กๆเล็กๆ furry มากๆ แต่ เราเล่นไม่ค่อยเป็นเลยอะแต่ละตัวมีแต่ตัว fighter กับตัวแบบ aggressive ทั้งนั้นเลย มีแค่ไฮเมอร์กับลูลูที่พอจะเล่นได้บ้างนะคะ เดี๋ยว ตายละ เราไปเติมไม่ทัน เดี๋ยวขอเคลียร์ wave แป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปเติมนะเพื่อนๆ โอเคสถานการณ์ไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่ คือเขาเป็นเล่นเป็นอะแล้วเราแบบ <laughs> ไม่รู้ว่าน้ำมันต้องเข้ายังไงวะ เดี๋ยวเราก็แปลงร่างแล้ว เดี๋ยวเราก็แปลงร่างเหมือนกัน สู้เว้ย ทุบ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 หน่อย ทุบหน่อย เฮ้ย ฉันมีเกจฉันมีเกจฉันสู้ได้ ฉันสู้ได้ ฉันสู้ได้ โอ๊ย skill ไม่โดน ตายตายอ้า ถามจริง มันถึกอะไรขนาดนั้นน่ะ คือของเรากับเขามันก็พอกันหรือเปล่าก็มีไฟฟอร์สหรือว่า เมื่อกี้เราไม่ได้บอกกันเลือดแล้วเขามีเลือดปะ เออใช่ คืออันนี้เราขึ้น Stellar Gate เนาะจะเห็นเรามี Stellar Gate แต่ว่า คือเราอะ เราของน้อยกว่าเขานะคะ เมื่อกี้เราก็ trade แล้วเขาแบบมี stack rune gap แล้ว rune gap มันเด้งเลือดไงคิดว่ามันน่าจะ rune gap นะ ขอบคุณน้องๆที่ปลอบใจเรา โอเค ดันป้อมต่อดีกว่าไว้ สถานการณ์ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ โอ้โห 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 เยอะมาก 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 กลับก่อน โอ้ย คือน้องน่ารักเกินไปดิ เลยมีคนแอบแซบบารอนเพราะว่าเราล่อเขาให้นะคะ จะมี gauge แล้ว จะมี gauge แล้วโอ๊ย แต่ gauge ก็ยังอีกนานเลยอะไว้ เมื่อไหร่ gauge มันจะเต็มเนี่ย <laughs> คือเห็นเขาว่าการเก็บ gauge ด้านล่างหรือว่าการเก็บ gauge เพื่อแปลงร่างอะ มันต้อง skill ให้โดนศัตรูหรือ creep ใช่ปะ มันถึงจะเก็บ gauge ได้แล้วมันก็จะ cooldown ไปเรื่อยหรือเปล่า แต่ยิ่ง skill โดนมันก็ยิ่งเก็บ gauge ได้เร็วขึ้นเท่านั้นนะคะไหนลองซิ อ้าว เฮ้ย โดดพลาด จะทำอะไรกับฉันเนี่ย อ้า จะตายแล้ว จะตายแล้ว อ้า โอ้โห โดนลุม โดนลุมหนักมาก คือมันได้ใจเกินไปในการได้ร่างใหญ่อะดิ คือคิดว่ามันถึกพอแต่เอาจริงๆก็ถ้าโดนลุมก็ไม่ค่อยไหวเท่าไหร่นะคะ ยิงไม่ค่อยเกิดแล้วก็เล่นไม่เป็นอย่างนี้ด้วยเมื่อกี้คือโดดมั่วมากคุณนะ เอาจริงตอนนี้แทบไม่ทำอะไรเลยอะ สกอร์ก็ จัดได้ว่าค่อนข้างจะอุจาดตาสุดๆ ไว้ โอ้ my god ฉันมี gauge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  พัก เป็นไม่ได้คิว มา ขอ skill ขอ skill ต้องได้แหละ ต้องได้แหละ ฉันพยายามช่วยเคทลินอยู่ยังได้ โอ้ โดนดูด รออยู่ เราช่วยเราช่วยอยู่ เราช่วยอยู่ยังได้ เอาหน่อย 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 สู้เขา นิดเดียว นิดเดียว ได้ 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 ฮะ โอ้ my god ทุกคนเห็นเมื่อกี้ไหม ทุกคนเห็นหมดเมื่อกี้ไหม มัน damage ปริศนามากอะเดียวที่อักชานมาฆ่า เราก็เลยได้ชุบชีวิตทันที แต่แบบ เฮ้ย เมื่อกี้มันจะไม่ตายจริงดิ แต่เราว่าเมื่อกี้เราผลักสวยอยู่แค่แบบ มันก็ยังพะวงบ้งบ้งงงอยู่ เสียดายเหมือนกัน เดี๋ยวไปดันจบบ้านกันดีกว่า รู้สึกว่าตานี้มันจะน่าอนาถเกินไปละ เอ๊ะแต่น่าจะยังจบไม่ได้นะ อีกฝั่งเขาเกิดทันอยู่ไปเอามังกรกันต่อดีกว่า เดี๋ยวช่วย ล่อตีนให้นะคะ โอเค คือ feel bad มาก ตอนนี้ไม่ทำอะไรเลย นอกจากแทงให้เพื่อนไปวันๆอุ๊ย อุ๊ย รัก ขอโทษ ไม่นึกว่ามันจะ กระเด็นไปอย่างนั้น อันติว้าวเลย จบกันเถอะ เราไม่อยากเล่นเกมนี้แล้ว น้อง Gnar มันทำเราเจ็บเกินไป ขอสัก kill หนึ่งก่อนเกมจบได้ไหม ขอสัก kill หนึ่งได้ไหมอยากได้สัก kill หนึ่ง ให้สกอร์ไม่ศูนย์ก็ยังดี น้อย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 โอเค creep ตีบ้านจบก่อนแล้วก็ทุกคนแรงกว่าเราหมดเลยนะคะ ขอบคุณทีมมากๆเลยที่แบก แต่เราพอจะเริ่มจับจุดได้นิดนึงแล้วว่ามันต้องเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูเกมต่อไปกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง มาอ่าน skill ดีๆ เมื่อกี้นิดหน่อยก็พอจะจับจุดได้มั้งไว้ คือฮอตฮิตมากน้อง Gnar ตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นเอา rune แก๊ปมาบ้างนะคะ เผื่อชีวิตจะดีขึ้น เมื่อกี้เรื่อง Swift Footwork แล้วแบบโอเคที่มันก็ได้ความเร็วโจมตีตอนที่ stack เต็มกับได้เลือดเพิ่มมาแล้วแต่ว่า rune แก๊ปอาจจะเหมาะกับตัว top lane มากกว่านะคะ อันนี้เราไม่รู้เราแบบ เน้นวิเคราะห์จากตอนที่เราเจอเมื่อกี้เอง ถ้า ใครแนะนำอะไรหรือเห็นว่ามันไม่ค่อยเหมาะยังไง Fleet Footwork เหมาะกว่าก็สามารถพูดคุยกันได้นะคะ ตอนนี้ก็ขี้เกียจมาเจอ mirror match มากแต่มันช่วยไม่ได้เนาะทุกคนก็ต่างมาฝึกตัวใหม่กันเขาตีอีกทีเขาตีอีกที <laughs> เกินระยะไป แต่ก็โอเค ไม่เป็นไร นี่ฉัน trade แพ้เขาอีกแล้วเหรอเนี่ย อุ๊ย skill 3ไม่สิเวล3ก่อนด้วย โอ๊ยโอ๊ย เจ็บเหลือเกิน เจ็บเหลือเกิน นี่ ฉันก็จะแปลงร่างได้เหมือนกันย่า โดดไปด้วย เดี๋ยวโดดไปด้วย อ่ะ โดด ปึ้ง ปั๊วโอ๊ย ยะ นี่ โซโล่ได้แล้ว เมื่อกี้นึกว่าจะตายเองนะเนี่ย ไม่เคยมีความมั่นใจในตัวเองเลยว่าจะ solo queue เพราะถ้าปกติแบบ เราไม่เล่น top อะเรา top lane เป็นแบบเลนชายแท้ที่ใครฆ่าได้ก็คือได้เปรียบเหมือนเขาคิดว่าทำอย่างอื่นจะฆ่าอีกฝั่งได้อะไรเงี้ยนี่คือ mindset ปกติของคนที่เล่น top lane นะแต่เราอะ ไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็เลยแบบ panic ทุกครั้งเวลาที่ได้ top lane ใน rank นะคะ เลยกะ damage ไม่ค่อยถูกรวมถึงกะ timing หลายอย่างไม่ค่อยถูกด้วยแต่เมื่อกี้ภูมิใจตัวเองมากในที่สุดก็ combo น้อง Gnar ได้แล้ว อันนี้เรียกว่า combo ได้หรือเปล่าได้แหละ ก็ top lane มันไม่ค่อยมีอะไรอะนอกจากฟาร์มกันก็สู้ แล้วก็ดู timing ว่าป่าเขาจะมา gank ไหม ถ้าไม่ gank ก็ถอยแล้ว ถ้าไม่มา gank ก็พร้อมฟาร์มบวกๆหาวิธีต่อๆไปทำยังไงก็ได้ชนะเลนนะคะ อันนี้ก็คือฟาร์มไปก่อนเพราะ คือก็ไม่มั่นใจว่าเขาจะสวนเรากลับได้หรือเปล่า นี่เกรดเต็ม อุ๊ย โอ๊ย ว้าว skill 2ว้าว ถ้าได้ก็ ถ้า skill 2ตันเมื่อกี้โดนน่าจะได้ก็ได้นะ แต่นั่นแหละ มันยังไม่ค่อยแม่นขนาดนั้นนะคะ อุ๊ยเกรดจะหมดแล้วอะ ไวมาก ยังไม่ทันได้ใช้ ulti เลย แต่ ulti คือมันปัดคนไปรอบๆใช่ไหมอุ๊ยแรงมาก แล้วแบบมันถ้าโดนกำแพงหรือว่าสิ่งกีดขวางก็จะ stun เหมือนออนหรือเปล่า ถ้าเราจำไม่ผิดนะ โอ๊ยโอ๊ยเกือบระบูมืออะไรไม่ทันนะคะ เดี๋ยวตีซิตีซิ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย นี่ อย่ามาซ่ากับฉันนะ โอ๊ยโอ๊ย อยาโอ๊ยทำไมเขาแรงจังอะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย อ้า คือเมื่อกี้เรา solo queue เขาได้จริงปะเนี่ย รอบนี้ดูมั่วมากเลยแต่พอเมื่อกี้เราบูมเมอแรงไม่โดนนะคะถ้าเราแบบสังเกตไม่ผิดนะก็เลยเพจพลาดแล้วก็คิดแทน เอาใหม่เอาใหม่นะคะไม่เป็นไรเราสามารถแก้ไขกันได้เสมอ คินเด็ดจะมาแก๊งมาโดดหน่อยโดดหน่อยโอ๊ย อ๋อยตัวน่ารำคาญจังเลยอะ วายคินเด็ดอย่าพึ่งเดี๋ยวตายเองนะนั่น มันตีฟรีอะเรายังไม่มีเกตเลยคินเด็ดใจเย็นใจเย็น รีคีก่อนรีคีก่อน คือเมื่อกี้น้องนาอีกฝั่งเขาตีฟรีมากเลยอะคือ passive ของ skill 2เวลาเรา up skill 2นะคะมันจะมี passive ที่แบบ ตี3ทีอันนี้คือไม่ต้องกด skill 2ได้นะเป็น passive ของ skill เวลาแบบเรากด auto อะไรเงี้ยเวลาตี3ทีมันจะเพิ่มโบนัส damage ตาม max health ก็คือยิ่งเลือดเยอะก็ยิ่งไอ้นี่นะคะยิ่งโดนแรงมันตีเป็น max health อะ แหละก็เลยเจ็บๆหน่อย เวลาตัวเลือดเยอะไปก็โดนนาเคาน์เตอร์ได้นะคะ ตัวบ้าอะไรทุกอย่างเลยนี่เอาคืนเอาคืน โอ๊ยน่ารำคาญจังเลย โอ๊ยอย่าทำฉันอ้าจะรอดไหมเนี่ยอย่า โอ๊ย ดีนะเมื่อกี้มีแฟดอะไม่มีแฟดเราน่าจะตุยเย่ไปละแต่เราก็น้ำหอมนะเนี่ยมีคนแวะมาหาพักเลยอุ้ย อย่าทำฉัน เฮ้ยมาอีกแล้ว คือเขาจะไม่หนีไปไหนเลยถูกไหม อ้าโดดหนีบ้าง โอ๊ยนี่ตีสู้ตีสู้ไม่มีเกจก็ตีสู้อย่านี่ สวนได้แล้วเย้ คือเมื่อกี้ถ้าคาสลินเข้ามาเราว่าน่าจะตายนะแต่ว่าเมื่อกี้นาเข้ามาคนเดียวแล้วเราก็แบบถอยแล้วก็ตีฟรี คือ เราคิดว่าตอนมีเกตนาอาจจะไล่จับพวกตัวพิวไม่ไหวนะถ้ามี skill กระโดดอะ นี่ขอกลับก่อนวิถ้า warp ตอน เราแปลงร่างก็ ใหญ่ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย ไปค่ะไปค่ะ ไปตรง Rift Herald กันโอ้ย <laughs> เอ็นดูวิกเตอร์ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวให้คินเดตเอามังกรไปก่อนเฮ้ยเอาไปแล้วนี่หว่า ค่อยมา trade กันต่อนะคะ มาโซน Rift Herald ซิ นี่จะฆ่าทินาแมหน่อยโอ๊ย มันหมุนหนีไปก่อนอะ ก็พอจับจุดนายได้แล้วนะคะว่าต้องเล่นยังไงแต่เล่นเก่งไหมก็ไม่อยู่ดีอันนี้ก็เป็นตาที่2ของเรานะก็เลย ยังมีความงงๆอยู่บ้างแต่ก็ดีกว่าตาแรกนะคะตาแรกก็คือไม่รู้อะไรเลย วายวาย แรงมากโอ้โหโอ้โหเห็นเลือดเราเมื่อกี้ปะ รถเป็นข้อเลยอะ เดี๋ยวกำลังไปช่วยนะทุกคนแป๊บนึงเกียรติเรากำลังขึ้นวิ่งไปแล้วถือปืนวิ่งไปแล้ว นี่ตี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  สวยงามนะคะ <sighs> ดูยากลำบากจังเลยตอนเล่นอะ ต้องเก็บเกียรติต้องตี3ทีอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะเต็มหมดไป เอาผลักไปโดนอีก นี่เอาเซน่าก็ได้เอาเซน่าเอาเซน่า สวยงาม คินเน็ตแบนนะคะเกมนี้ เฮ้ยสกอร์เราไม่อุบาทเหมือนตอนเมื่อกี้แล้วสกอร์เราก็ 2-1 แล้วก็ใช้ได้เหมือนกันเนี่ย เดี๋ยวเรามาตีเอ้า ยอมแพ้เฉยเลยทุกคนอย่าเพิ่งยอมแพ้สิเพิ่งได้ลองนาตา2เอง แต่ก็โอเคนะคะเรียนรู้ได้ว่าน้องนาไม่ค่อยเหมาะกับเราเท่าไหร่ <laughs> เป็นตัว top lane ชายแท้อะถึงตัวมันจะน่ารักแต่เราว่าสไตล์การเล่นนางแบบ โหแบบโซชายแท้มากต้องวัดใจต้องแบบต้องเปลี่ยนร่างนั่นนั่นนี่โอ๊ย ค่อนข้างยุ่งยากเพราะฉะนั้นเราจะพักการเล่นนาไว้เท่านี้นะคะวันวิกเตอร์ที่เล่นแล้วก็ยังไม่ค่อยเข้ามือแล้วก็ไม่ค่อยถูกจริตเท่าไหร่นะก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับน้องนาในความเห็นของทุกคนจากที่เจอมาไม่ว่าจะใน rank ใน PVP หรือใน ARAM หรือ Hextech ARAM ที่เป็นโหมดพิเศษให้เล่นช่วงนี้ก็ตามแต่ เราคิดว่าตัวมันโกงมากเลยเพราะว่าแบบ มันตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดถูกไหมแล้วมันก็ระยะไกลแปลงร่างก็ได้มี CC เปิดก็ได้ โอ้ยแบบตัวมันครบทุกอย่างเลยติดที่ตอนที่มีเกตก็อาจจะตัวบางๆหน่อยแต่ตัวมันก็แลกมากับตีไกลอะเนาะคือเป็นตัวโกงตัวหนึ่งเลยที่เจอในช่วงนี้ถ้าเจอคนเล่นเป็นก็แบบจับตัวยากแถมถึกแล้วก็มี damage แรงนะคะแนะนำให้แบนกันไปก่อนใน rank ช่วงนี้นะเอาละค่ะวันนี้ HeimerGinger ก็ขอลาไปก่อนค่ะถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ช่องเราด้วยนะคะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ HeimerGinger ค่ะส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ